ราดหน้านะครับ เดี๋ยวพอดีจี้เพ็กไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะทำหมูหมักรอจี้เพ็กนะครับ หมักง่ายๆนะครับ เริ่มต้นจากพริกไทยก่อนนะครับ นิดหน่อยนะครับ พอประมาณ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ไม่มีสูตรนะครับ เอาตาม สักช้อนหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ ซอสหอย ช้อนหนึ่งเหมือนกัน สักอีกนิดหน่อย ช้อนครึ่ง แล้วก็ น้ำตาล สักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ คลุก แล้วก็อันนี้นะครับ แป้งข้าวโพด ช้อนหนึ่งนะครับ ไข่ไปด้วยลูกหนึ่ง ว่าทำไมมันด้านๆลืมตอกไข่นะครับเมื่อกี้ นี่หมูนุ่มขึ้นมาเลยนะครับ อ่า เราไปใส่ตู้เย็น ไปสักแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูกินเล่น เป็นนะของเอ่ออาหาร
กินจริงนี่แหละแม่ไม่ได้กินเลย
เออเมนูที่ว่ากินกินจริงเนี่ยนะ
<laughs> กินจริงนี่แหละ
แต่ว่าเป็นของไม่ใช่ข้าวนะ ไม่ใช่กับข้าว เป็นก๋วยเตี๋ยว กินจริงกินอิ่มแหละนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า แต่ว่ามีข้อกรณีพิเศษว่าก๋วยเตี๋ยวนี้ราดหน้าราดหน้าหมูหมักนะ หมักไว้สักประมาณสัก
ครึ่งวัน
ครึ่งวันแล้ววันนี้ไปทำธุระ
รอที่แม่อยู่ครึ่งวัน
ไปทำธุระข้างนอกไม่ได้เข้ามาดิหมักขึ้นมาแต่ว่าใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ไปทำธุระวันนี้ไปช่วยงานสังคมงานอาสาอีกวันเนี้ยนะวิธีทำก็มีเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสดเนี่ย นะแล้วก็ผักคะน้านะแล้วก็ไอ้ไอ้เนี่ยอืมไอ้แป้งมันละลายกับน้ำนะกระเทียมสับ
แป้งมันกี่ช้อน
แป้งมันนี่เออละลายไปเลย ถ้วยหนึ่งเลยถ้าเดี๋ยวเราใส่เรากะเอาซะน้ำมันยังไม่ข้นเราก็เติมอีกนะเราไม่ต้องจำกัดนะใส่ลงไปในน้ำที่ในในน้ำที่จะมาราดหน้าถ้ามันไม่ข้นเราก็เติมไปเรื่อยให้มันข้น แล้วก็มีกระเต้าเจี้ยว
อันนี้สูตรใช้เต้าเจี้ยวนะ
อาเต้าเจี้ยวแล้วก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ นะน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสผงชูรสแล้วก็เดี๋ยวพริกน้ำส้มสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวนี้เรามาไปครัวร้อนกัน
พริกน้ำส้มนี่คือน้ำส้ม
พริกดอง
ดองน้ำส้มไว้นะ
ดองน้ำส้มไว้ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเนี่ย
โอเคไปครัวร้อนกัน
ไปครัวร้อนกัน เราต้องผัดเส้นก่อนนะคะ ผัดเส้นมัน ไม่ต้องทำมันมากนะ พอประมาณใส่ใส่กระเทียมไปนิดนึงก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะทีนี้เอาเส้นลงเลย ผัดเส้นกับซีอิ๊วดำก่อน
อันนี้ให้ให้มีความหอมของซีอิ๊วแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่
ให้เส้นมีความ
ให้ให้แห้งและมีความหอมให้ซีอิ๊วซึมเข้าไปในเส้นนะคะถ้าผัดแบบนี้มันจะคลุกได้บางคนก็คลุกคลุกซีอิ๊วดำแล้วก็มาตั้งไว้ในจานแล้วก็ทำน้ำราดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันไม่อร่อยถ้าฟาร์มนี่จะให้อร่อยให้มันหอมนะคือเราต้องทำให้สุกล่ะ
หอม
เจียวกระเทียมไปนิดนึงเอาเส้นใส่แล้วน้ำน้ำซีอิ๊วดำใส่แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรนะสองอย่างนี้แหละ น้ำมัน แล้วก็ให้เส้นมัน ให้เส้นมันไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ
หอมกระทะหอมกระทะ
เอ่อให้มันเหมือนกับว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นเตาถ่านบางคนก็ตั้งไว้จนไหม้หอมนะแต่นี่เราตัดแก๊ส
ที่แม่ใช้กระทะเทฟลอนเพราะว่าจะได้ไม่ติดใช่ไหม
จะได้ไม่ติด แต่ผัดราดหน้าต้องให้ให้เส้นถึงไฟนะ แห้งๆหน่อยมันจะอร่อยมันจะหอม ถ้าเส้นมันไม่ถึงไฟลงไปลวกๆๆเอาขึ้นมาเนี่ยกินได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่หอม มันไม่ได้ความหอมเนี่ยเนี่ยนี่ต้องให้แห้งๆ บางคนผัดจน
เกรียมเกรียมหน่อยหน่อยนะเออ
กรอบเกรียมเออเขาเรียกเกรียมเนี่ยเนี่ยให้แห้ง เนี่ยให้มันถึงไฟ
เออเออนี่ของแม่นี่เป็นอะไรเป็นเกรียมเลยนะนั่นน่ะ
เนี่ยให้มันถึงไฟเนี่ยจะอร่อยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเคล็ดลับเนี่ย
อันเนี้ยอร่อย
เคล็ดลับให้เส้นเป็นอย่างเงี้ย เส้นให้มันถึงไฟอ่ะเขาเรียกว่าถึงไฟหน่อย คนบ้านทางใต้เราให้เส้นเรืองๆหน่อย <laughs> ให้เส้นเรือง อ่านี่แหละ เดี๋ยวเราทอดไข่อ่ะ มันจะอร่อยนะทำเนี้ย เคล็ดลับเราเส้นพองๆอยู่นะกินไม่อร่อย มันพอราดน้ำลงไปอ่ะมันทำให้ไม่อร่อยอย่างนี้มันหอมนะ ให้มันเหลืองมันกรอบมันเกรียมหน่อยเนี่ยโอเคนะ ไม่ต้องเยอะนะ ที่บ้านนี่ขี้เดี๋ยวน้ำมันเวลาทำกับข้าวไม่ชอบ มันมันมากไม่ชอบทำของกิน ขวดนึงใช้เป็นเดือน เพราะว่าทอดปลาอย่างเดียวอย่างอื่นเราไม่ค่อยใช้เยอะ ใส่กันใส่กระเทียมเจียวลงไป เจียมสับเจียวหอม ทำง่ายสุดง่ายๆเนี่ยหมูหมักนะใส่หมูเลยนะ จานเบอร์เดอร์สองช้อนพอ สูตรนี้ของจี้เพ็กหน้าใส่เต้าเจี้ยวนะคะ มาเจียวช้อนหนึ่งพอนะคะเดี๋ยวมันเค็มมาก ให้มันหอม น้ำตาล เยอะน้ำตาลออกหวานๆชูรส ซีอิ๊วขาวนิดๆตัวจะเค็ม ใส่ผักนะคะ ผักคะน้า ให้จะสุกไข่ ใส่บานนี้ไข่มันสุกเละ
ใส่น้ำนะ
เติมน้ำ ถ้าไข่ปานใส่บานนี้ไข่มันสุกเละ ใกล้ๆจะยกแล้วค่อยใส่ นะ
ใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปก็ยิ่งอร่อยนะใส่น้ำก็ได้นะ
ใส่น้ำก็ได้เพราะนี้มันมีความหวานอยู่แล้ว
เหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวเราก็ เริ่มเนี่ยแป้งมัน เดี๋ยวเราใส่ไข่แบบหมกไง
ไข่แบบหมกนะ
เอออร่อยอย่าไปไข่ทำไมให้มันเป็นแห้งมันจะไม่อร่อย
หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนดูให้น้ำมันเหนียวใช่ไหมแม่
ด้วยน้ำมันเหนียว เนี่ยพอแล้วนะพอเหนียวแล้วนะ ความหวานอะไรก็พอดีไปหมดแล้ว
นี่ใส่ไข่นะ
หมกไข่ สักสองใบ สองฟอง อืมน่ากินแล้วนะ ราดหน้า
นี่น่ากินจริงไหม
อืม อร่อยเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูหมัก ราดหน้าหมูหมัก ในต่อไปนี้จี้เพ็กจะทำการชิม น่าอร่อยจริงๆ
น้ำไม่เยอะนะ ของจี้เพ็กนะ
ไม่ชอบน้ำ
ให้
เอาข้นๆอย่างนี้อร่อย
คุกคิกคุกคิก
โอเคเออ เราจะไปเอาน้ำใสๆราดลงไปมันไม่อร่อย ทำอย่างนี้อร่อย อ่า นะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
เจ้มจนเลยนะนี่นะ
อย่างนี้ก็อร่อยแล้วของเรากินเนี่ย แต่หลานชอบอย่างนี้หลานโอ้ แต่ใส่พริกหน่อยน้ำส้มนะ
ถ้ามีพริกป่นก็ใส่พริกป่นนะ
พอแล้วแค่นี้พอ อืม อร่อย
อร่อยไม่เห็นตาโตเลย
อร่อยจริงๆ แต่ว่าเราไม่ต้องไปให้น้ำใสนะ น้ำข้นๆนี่อร่อย มันกินมันมันไปเข้ากับเส้นกับกับเส้นดีอ่ะ อืม พอดีเป๊ะเลย หมูนี่ก็นุ่มนะ อืม หมูนุ่มมากเลย สูตรเนี้ย เราหมักเอาไว้ตั้งครึ่งวันแล้ววันนี้หมักหมูทิ้งไว้ในตู้เย็น
รอจี้เพ็กอยู่ครึ่งวัน
ฮะ
รอจี้เพ็กครึ่งวันนะ
ครึ่งวันทำงานในเขาเพิ่งเสร็จ ยังไม่เสร็จพรุ่งนี้ต่ออีกครึ่งวัน
เป็นไงบ้าง
โอเค
ต้องให้ออกอะไรบ้าง หวานมันเค็ม
ไม่ต้องเค็มมาก หวานมันหอมนะ
หอมอะไร หอมเส้น
หอมหอมไอ้น่าไอ้เส้นมันก็หอมเต้าเจี้ยวด้วยอะไรด้วยสารพัด มันหอมชวนกินอ่ะ ก็หมูมันก็นุ่มอร่อย นุ่มไปหมดกินอร่อยดี อร่อยนะคะเดี๋ยวทำตามนะคะ สูตรนี้มันง่ายแสนง่าย อร่อยจริงๆ ไม่เอ่อมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ถามมาได้นะคะ ชมรายการจี้เพ็กนี้แล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะโอกาสหน้าจะหาเมนูอะไรที่แปลกๆ อร่อยๆมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้จี้เพ็กรีบพูดรีบกินเลยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย